เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม คือถ้อยคำที่พระองค์ทรงให้ไว้ จึงแสนจะโชคดีที่เกิดเป็นคนไทย ได้ภาคภูมิใจเสมอมา ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้ แค่ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชา หวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้จึงโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชา
ในคืนพรุ่งนี้เราจะมีพลุด้วย
โอ้โห
นะที่พี่ถึงนะในเฉพาะในส่วนของ ทุกคนที่มาร่วมงานตั้งใจทำเพื่อพ่อจริงๆครับ
ใช่ค่ะ
ก็ขออนุญาตเชิญชวนและบอกต่อกันไปด้วยนะครับ
ค่ะแล้วก็
นะครับ
ยังมีกระทง
ใช่ครับ
กระทง
ก็ถือว่านี่เป็นงานที่ท่านได้พบกับพี่น้องประชาชนจังหวัด ท่านวิโรจน์แสงบางกา ประธานธนาคารสมองจังหวัดชุมพรค่ะ
ขอเรียนเชิญนะครับทางท่านนวพันธ์แก้วนาโพประธานชมรมคน
ขออนุญาตกราบเรียนเชิญคุณประยูรขาวศรีอดีตกำนันแหนบทองคำตำบลบางลึกค่ะ
ขออนุญาตเรียนเชิญนะท่านสุภวัฒน์ชื่นจันทร์ท่านนายกสมาคมนะแท็กซี่โร่ของจังหวัดชุมพรบนเวทีครับ
ค่ะกราบเรียนเชิญคุณบุญเชิญดำขำผู้จัดการศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชา ขอเรียนเชิญอาจารย์จุธารัตน์บุญสิทธิ์ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอสวีกราบเรียนเชิญคุณมนัสหนูสวีประธานกลุ่มจิตอาสาพัฒนาบ้านพ่อหนองใหญ่ด้านบนเวทีค่ะ
ครับนี่ก็คือในส่วนของคณะกรรมการ
พรในฐานะที่เป็นผู้ประสานงานฝ่ายจัดนิทรรศการและวิชาการของการจัดงานน้อมรำลึก วันคล้ายวันสวรรคตของพระบรมนะครับรัชกาลที่เก้า ร้อยกว่าร้านนะครับร้อยกว่าบูธนะครับ และ มีองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคุณ
Miracle of Life และกลุ่มสุมหัวทำความดี ในฐานะประธานจัดงาน น้อมรำลึกวันคล้ายวันสวรรคตในหลวงรัชกาลที่ เก้า ครบรอบ สี่ ปี ท่านดรสิริ สวรางกูล ประธานมูลนิธิคุ้มเกล้าเพื่อไทย ทุกประการ ก็ขอให้ทุกท่านได้ประสบความสุขความสำเร็จ และก็เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพกันทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านขออนุญาตเปิดงานณบัดนี้ครับ สวัสดีครับ
ค่ะนะคะนี่